จับเข่าเล่าเรื่องผี ก่อนอื่นเลยนั้นต้องขอขอบพระคุณคุณอธิชาชัยริบูรณ์โดเนทให้ห้าสิบบาทขอบพระคุณมากๆครับเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียว ความเดิมตอนที่แล้วสอนได้ร่วมเดินทางไปกับพวกชายหนุ่ม พวกเขาเริ่มต้นที่จะขายทองกันแต่ทว่าการขายทองดูจะมีอุปสรรคเนื่องจากอาติเจ้าของร้านทองและมันดูมีเล่ห์เหลี่ยมมากมันกดราคาลุงสีชายวัยกลางคนไม่ยอมแต่หมูกลับยอมทั้งๆที่ไม่ใช่ของตนทำให้สอนและพบต้องเข้ามาสมทบในร้านกระทั่งว่าขายได้สำเร็จหลังจากนั้นเรื่องราวอันแสนประหลาดของทองอันถูกตีตาสยามเทรดดิ้งได้ถูกเล่าออกมาจากปากของหญิงสาวบริษัทอันสร้างจากชายสามคนผู้จิตใจงามบัดนี้แปลเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่ลี้ลับหลังจากเล่าจบรถอีโคคาร์อันขับโดยหมูก็เดินทางมาถึงวัดเพื่อจะมารับลุงคมสู่การเดินทางขณะนั้นเองพระคำก็ได้ทำนายทายทักบางอย่างออกมาซึ่งฟังดูแล้วกำกวมพิกลเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากพระคำทำนายทายทักหญิงสาวไป ลุงศรีที่ได้ฟังมีท่าทีลุกลี้ลุกลนเหตุว่าเขารู้ดีถึงญาณในพระท่านนี้นักสอนยังคงไม่เข้าใจจึงพนมมือเพื่อจะกล่าวถามกับพระท่านนี้โดยตรงพระคำจึงบอกต่อว่า ก็หมายถึงการเดินทางของโยมได้เริ่มขึ้นแล้ว ร่วมกับโยมพวกนี้ พบได้ฟังก็รีบพนมมือกล่าวสวนพระคำทันทีว่า ไม่นะครับพระหญิงคนนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพวกผมเลยเธอแค่ขอติดรถพวกเรามาด้วยเพียงเท่านั้นไม่เอาล่ะครับจริงไหมลุงศรีพบกล่าวหาเสียงสนับสนุนซึ่งเป็นชายวัยกลางคนที่อยู่ไกลๆลุงศรีพยักหน้าตามชายหนุ่มว่าทำให้พระคำพูดขึ้นมาว่า แต่ชะตาของเธอพันผูกกับพวกโยมนะ โยมคิดว่าการพบเจอกันมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือไร พวกโยมอาจจะต้องพึ่งพาเธอมากกว่าที่คิด อีกอย่างโยมไม่เห็นใจเธอหรือเธออยากจะช่วยคนรักของเธอจริงไหม พระคำกล่าวโดยหันมาหาสอนหญิงสาวที่ยังงงๆก็พยักหน้าเธอเริ่มคิดว่าคนพวกนี้กำลังจะทำอะไรกันไหนจะคำพูดแปลกๆของพระองค์นี้ด้วยพระคำที่เห็นสีหน้าก็รู้ว่าเธอนั้นจะมีคำถามในจิตจึงพูดว่าโยม ไม่ต้องกังวลใจอันใดไปหรอกคนพวกนี้ใช่ว่าจะเป็นคนไม่ดีจิตใจเลวทรามอะไร โยมไว้ใจได้อาตมารับประกัน พระไม่มุสาหรอก สิ้นคำสอนตกใจเล็กน้อยเมื่อพระองค์นี้เหมือนรู้ความคิดในใจเธอกล่าวก้องว่าจะเดินทางไปกับพวกพบด้วยทำให้พบกับลุงศรีถึงกับทำหน้าสลดอย่างไรก็แล้วแต่มันคงจะไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ ส่วนลุงคมยังคงอาลัยอาวรณ์พระคำเหตุว่าแกเป็นห่วงนักจู่ๆพระคำก็พูดขึ้นมาอีกว่า โยมรีบไปเถอะ รีบไปจากที่นี่ตอนนี้แกกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นทำให้คนทั้งห้าถึงกับงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นปากจะอ้าถามถึงรายละเอียดแต่ว่าพระคำกลับบอกให้ไปโดยเร็วแกยังคงย้ำคำเดิม ลุงศรีจึงบอกกับทุกคนว่า รีบไปกันก่อนเถอะดูเหมือนแกจะเห็นนิมิตอะไรอีกอย่างแล้วล่ะ รีบไปเก็บข้าวเก็บของในบ้านก่อนขณะลุงศรีกล่าวกับพวกตนพระคำก็พูดแทรกขึ้นมาว่าไม่ อยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต้องไปให้ไกลจากที่นี่คำพูดของพระคำทำให้ทุกคนเริ่มกลัวลุงศรีปรุงพรวดพูดต่อว่าอย่างไรก็ตามแต่เอาตามที่แกว่าก่อนตอนนี้ออกจากที่นี่กันก่อน ว่าแล้วทุกคนก็พากันขึ้นรถ โดยมีลุงคมขึ้นเป็นคนสุดท้ายสาเหตุที่ช้าเนื่องจากแกสนทนาบางอย่างกับพระคำ รถอีโคคาร์คันเล็กๆที่บัดนี้จุคนได้ประมาณสี่คนกลับต้องนั่งเบียดเสียดกันมากขึ้นเนื่องจากจำนวนคนที่มากตามหมูออกรถโดยทันทีขณะที่กำลังขับรถอยู่เพื่อจะออกผ่านประตูวัดหญิงวัยกลางคนคือป้าขายลูกชิ้นแกเดินปรีหน้าตาตื่นมาทางวัดพอดีทำให้ลุงศรีบอกให้หมูนั้นจอดรถเสียก่อนชายร่างท้วมทำตามอย่างที่ลุงศรีว่าแกเปิดกระจกทางฝั่งข้างคนขับเรียกป้าขายลูกชิ้นหญิงวัยกลางคนเมื่อเห็นลุงศรีเธอไม่รอช้าตรงเข้ามาหาลุงศรีจะอ้าปากถามถึงอาการทว่าป้าขายลูกชิ้นแกก็พูดขึ้นมาก่อนว่าไอ้ศรีเอ็งไปสร้างเรื่องอะไรเอาไว้วะ ทุกคนในรถได้ยินหญิงคนนี้กล่าวมีท่าทีตกใจลุงศรีกล่าวถามว่าอะไรของเอ็งข้าไปธุระข้างนอกมาไม่ได้สร้างเรื่องสร้างราวอะไร ป้าขายลูกชิ้นได้ยินก็พูดขึ้นทันทีว่าจริงเหรอวะทำไมมันมีชายชุดดำสี่ห้าคนมาถามหาเอ็งกันให้ควักมันรู้นามของเอ็งด้วย ลุงศรีได้ยินทำหน้าตาคิ้วขมวดพร้อมถามกลับว่าใครวะซึ่งคำป้าขายลูกชิ้นก็พูดตอบกลับในท่าทางตื่นตื่นว่า ข้าจะไปรู้ได้อย่างไรเล่าแต่เอ็งจำตอนที่เอ็งไปเป็นท่านชายได้หรือเปล่า พวกคนที่มารับตัวเอ็งนะ มันสวมชุดเหมือนกันเป๊ะเลย ลุงศรีได้ยินก็หันหน้ามามองพบกับสอนชายหนุ่มพูดขึ้นทันทีว่า หรือจะเป็นพวกสยามเทรดดิ้งเพียงเอ่ยนามนี้ขึ้นมาทุกคนก็มีท่าทีอยู่ไม่ติดลุงศรีคิดได้เรื่องทองว่าเคยเอาให้หญิงวัยกลางคนผู้นี้ไปก้อนหนึ่งแกจึงพูดขึ้นมาว่าเอ็งยังเก็บทองไว้อยู่หรือเปล่าหญิงวัยกลางคนพยักหน้าพร้อมกับพูดว่าข้ายังเก็บไว้ติดตัวอยู่ตลอดกะจะเอาไปขายหลังจากขายของเสร็จลุงศรีก็ได้บอกทันทีว่าเอ็งเอามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะเป็นคนรับซื้อไว้เอง ลุงศรีกล่าวพร้อมกับควักเงินจำนวนหนึ่งให้กับป้าขายลูกชิ้น ป้าขายลูกชิ้นตาโตรีบล้วงมือเข้าไปในเสื้อแกซ่อนทองแท่งนั้นเอาไว้ในเสื้อใน ระหว่างยื่นทองให้กับลุงศรีจู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่าไอ้ศรี หรือว่าเอ็งไปขโมยทองอันนี้มา ลุงศรีก็สวนกลับทันทีว่า ไม่ได้ขโมยเว้ยมันไม่เกี่ยวกับทองเลยเอาเอามาเถอะนะข้าซื้อในราคาที่สูงกว่าร้านก็แล้วกันต่อไปนี้เอ็งจะไม่รู้จักข้าไม่รู้ไม่ชี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นห้ามพูดถึงเรื่องทองด้วย ลุงศรีกล่าวเสร็จแกก็เอาทองที่อยู่ในมือขึ้นมาดูผลปรากฏว่าทองมันถูกตีตาด้วยสยามเทรดดิ้งตามสอนว่าจริงๆขณะกำลังปิดกระจกรถหญิงวัยกลางคนก็ถามกับลุงศรีว่าเอ็งจะพากันไปไหนวะไอ้ศรี ชายวัยกลางคนตอบทันทีว่า ข้ามีสิ่งที่ต้องไปทำ ฝากบ้านด้วยนะ ไว้จะตอบแทนให้อย่างงามเมื่อลุงศรีกล่าวเสร็จแกก็บอกให้หมูออกรถซึ่งชายร่างท้วมไม่รอช้าเขาขับรถออกมาโดยทันทีลุงคมได้แต่นั่งงงคิดอยู่ในหัววกไปวนมาว่านี่กูอยู่ในสถานการณ์อะไรกันแน่ ระหว่างที่ทุกคนพากันนั่งรถผ่านปากซอยที่เข้าบ้านลุงศรีพวกเขาก็เห็นชายชุดดำกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งเข้าไปในซอยทางบ้านของลุงศรีทำให้ลุงศรีพบต้องรีบก้มหัวตามส่วนสอนเธอก็ทำไม่รู้ไม่ชี้หน้าพิงกระจกแต่หางตามองชายชุดดำกลุ่มนั้นอย่างพินิจเมื่อมองดูดีๆทำให้เธอต้องพูดขึ้นมาว่า นั่นมันคนของสยามเทรดดิ้งไม่ผิดแน่ แถมยังมีปืนกันทุกคนด้วย ลุงคมได้ยินถึงกับเริ่มนั่งไม่ติด รีบถามกับลุงศรีว่า ไอ้ศรี มึงไปทำอะไรกันมาวะ ข้าไม่เอาด้วยนะเว้ยหากให้มาตายแบบนี้ลุงคมกล่าวลุงศรีที่ก้มหัวอยู่ก็พูดขึ้นมาว่า ก็เรื่องที่ข้าไปยังคฤหาสน์นั้นอย่างไรเล่า ลุงศรีกล่าวอธิบายเพิ่มไปอีกจนหมูขับรถห่างออกมาไกลชายร่างทุ้มก็พูดขึ้นมาว่าโงหัวขึ้นมาได้แล้ว พวกเราออกมาไกลจากจุดนั้นแล้ว ทำให้พบกับลุงศรีโงหัวขึ้นมาตามที่หมูกล่าวลุงศรีเริ่มพูดคำทำนายของพระคำขึ้นมาว่าสาเหตุที่แกรีบไล่พวกเราออกจากที่นั่นคงต้องรู้เรื่องนี้เป็นแน่แกศักดิ์สิทธิ์มีญาณทิพย์จริงๆลุงศรีกล่าวก่อนจะยกมือท่วมหัวแล้วก็กล่าวคำว่าสาธุทำให้ลุงคมพูดเสริมขึ้นมาว่า แกศักดิ์สิทธิ์จริงๆข้าเคยเห็นพระสงฆ์องค์เจ้ามามาก แต่ก็ไม่เคยเห็นพระองค์ไหนจะมีนิมิตตรงเพงเท่ากับพระคำกร ข้าละเป็นห่วงแกจริงๆสุขภาพร่างกายของแกก็ไม่ดีเท่าไหร่นักพบได้ยินก็แย้งขึ้นมาว่า สาเหตุที่ลุงคมไม่ค่อยเจอพระสงฆ์แสดงอภินิหารอาจว่ามันผิดกฎของสงฆ์หรือเปล่าผมเคยได้รู้มาลุงคมคิดก่อนจะพูดว่า มันก็คงจริงอย่างที่เอ็งว่า ระหว่างที่ชายทั้งสองคนสนทนากันอยู่นั้นหมูก็โผล่พรวดพูดขึ้นมาว่า ค่อยคุยเล่นกันก่อนเถอะ เอาตอนนี้ก่อน พวกเรานั้นจะไปซุกหัวนอนกันที่ไหนหรือจะออกเดินทางกันเลย ตอนนี้ยังแค่บ่ายๆหมูกล่าวลุงศรีก็พูดขึ้นมาว่าจะกลัวอะไรวะข้ามีเงิน จะหาโรงแรมพักดีๆก็ยังได้ไม่มีอะไรต้องกังวลใจหาอาหารเหลาอร่อยๆกินสักมื้อหนึ่ง ลุงศรีพูดจบพอดีสอนก็พูดต่อขึ้นมาว่านี่ลุงคิดสั้นเกินไปหรือเปล่าลุงไม่เห็นอีกหรือว่าพวกนั้นกำลังออกตามล่าพวกลุงกันอยู่ ยังจะกล้าใช้ชีวิตปกติอีกสิ้นคำลุงศรีก็สวนว่า แล้วมันจะรู้ได้อย่างไรเล่าว่าพวกเรานั้นจะไปพักกันที่ไหนมันคาดไม่ถึงหรอกว่าพวกเราจะมีเงินไปนอนโรงแรมดีๆกินอาหารมื้อหรู สอนก็สวนทันทีว่าที่หนูบอกกับลุงในก่อนหน้าลุงไม่เข้าใจอีกหรือว่าสยามเทรดดิ้งมันใหญ่ขนาดไหนกันโรงแรมที่ลุงไปพักก็อาจจะอยู่ในเครือของพวกมันร้านอาหารที่ลุงไปกินก็อยู่ในเงื้อมือของพวกมันเจ้าของต่างๆล้วนแต่ก้มหัวให้กับพวกนี้ทั้งสิ้น แค่เห็นหน้าลุงกับพวกมันก็แจ้งแล้วลุงจะโดนรวบโดยพลัน หนูว่าลุงต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิมแล้วล่ะการมีเรื่องกับพวกสยามเทรดดิ้งหากจะหลบซ่อนพวกมันไม่ต่างจากคนคุกหนีคดีนักหรอกต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆยกเว้นแต่ลุงมีอำนาจมากกว่าพวกมันซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนธรรมดาจะล้มยักษ์สอนกล่าวยาวแทนที่ลุงศรีจะกลัวแต่กลับหัวเราะออกมาเสียงดังซะอย่างนั้นก่อนจะบอกกับหญิงสาวว่า ล้มได้สิไม่มีอะไรที่คนทำไม่ได้หรอกใช่ไหมไอ้ภพ สิ่งที่เรากำลังจะไปหาล้มพวกมันได้สบายๆชายหนุ่มได้ยินก็หัวเราะออกมาไม่ต่างจากชายวัยกลางคนทำให้สอนนั้นงงส่วนหมูเกิดอาการตระหนกขึ้นมาทำไงดีวะเนี่ยนี่ข้าต้องโดนอดีตบริษัทของตัวเองออกล่างั้นหรือ จะตายไหมเนี่ย หมูพูดจาวกไปวนมาจนลุงเสียเริ่มรำคาญพูดขึ้นมาว่า พอเถอะไอ้หมู เรื่องมันยังไม่เกิดอย่าตีโพยตีพายให้มันมากนักดูอย่างไอ้คมนั่น มันยังไม่ตระหนกกับเหตุการณ์เลยจะไปคิดอะไรให้มันมากความเล่าลุงคมไม่ได้ยินแกก็พูดสวนลุงศรีขึ้นมาว่าที่ข้าเงียบไม่ใช่ว่าข้าไม่กลัวหรือตื่นตระหนกอะไรหรอก เพียงแต่ข้าคิดตามเหตุการณ์พวกนี้ไม่ค่อยทันสมองข้ามันช้าเว้ย ทุกคนได้ยินถึงกับหัวเราะออกมาละลายบรรยากาศอันน่ากังวลใจเกือบจะสิ้นไม่ถึงอึดใจหมูชายขี้ตระหนกก็พูดขึ้นมาว่า แล้วจะไปหาที่หลับที่นอนที่พักจะเอาอย่างไร ในเมื่อโรงแรมก็นอนไม่ได้พบรีบเสนอความคิดทันทีว่าก็นอนที่ม่านรูดซะสิ หวังว่าสยามเทรดดิ้งจะไม่ได้เป็นเจ้าของนะ เมื่อพบเสนอความคิดออกมาทุกคนเห็นดีเห็นงามด้วยมันเป็นความคิดที่ไม่เลวนักทว่านอกจากสอนที่โผงพรวดแย้งความเห็นว่า จะบ้าหรือไงให้ฉันไปนอนโรงแรมม่านรูดพร้อมกับชายฉกรรจ์สี่คนเนี่ยนะไม่ไม่เด็ดขาด พบสวนเธอทันทีว่าทำไม อย่าบอกนะว่าโรงแรมม่านรูดก็ตกอยู่ในเงื้อมือของสยามเทรดดิ้งด้วย ถ้าไม่ใช่เหตุผลนี้แล้วก็ผมก็บอกคุณแล้วว่าอย่าตามพวกเรามาเห็นไหมล่ะว่ามันอันตรายขนาดไหนพบกล่าวสอนถอนหายใจก็จะพูดว่า ใครจะไปรู้เล่าว่าอันไหนมันเกี่ยวข้องกับสยามเทรดดิ้งบ้าง เฮ้ยเอาแบบนี้แล้วกันพวกนายไปนอนที่บ้านฉันก่อนแต่นอนข้างล่างนะฉันจะได้ไปเก็บของเตรียมตัวออกเดินทางไปพร้อมกับพวกนายด้วย อย่างน้อยนอนบ้านมันก็สบายสักกว่าสอนกล่าวทำให้พบพูดขึ้นมาว่าแล้วบ้านของเธอว่าที่อดีตแฟนไม่รู้หรือไง หมอนั่นมันเกี่ยวข้องกับสยามเทรดดิ้งเต็มๆเลยไม่ใช่หรือเสี่ยงกว่าในทุกๆที่สอนถอนหายใจแล้วก็พูดต่อว่าบ้านหลังนั้นฉันซื้อก่อนที่จะคบกับเขาเสียอีกปล่อยเช่ามานานแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วข้าวของเครื่องใช้ครบครันมีแค่ป้าแม่บ้านที่ฉันจ้างเอาไว้อยู่คนเดียวเธอไม่รู้จักมักจีกับเอ็มด้วยอีกอย่างเอ็มก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้เพราะเขาไม่เคยสนใจอยู่แล้วฉันมักจะไปพักบ้างเวลาฉันเหนื่อยหรือทะเลาะกับเขาละเอียดพอไหมมันปลอดภัยสอนกล่าวพบจะอ้าปากปฏิเสธทว่าลุงศรีที่เห็นผ่านกระจกมองหลังรู้ได้ทันทีว่าพบมันต้องแย้งแน่ชายวัยกลางคนรีบเอามือปิดปากพบพร้อมกับพูดด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มว่าเอาสิอย่างน้อยก็สบายแล้วนะใช่ไหมพวกเราลุงศรีกล่าวหันไปพูดกับหมูและลุงคมชายทั้งสองคนเห็นด้วยนักพบรีบแกะมือที่ปิดปากของตนอยู่ออกก่อนจะพูดขึ้นมาว่าอะไรลุง ผมไม่เห็นด้วยนะ เราจะไว้ใจเธอได้อย่างไรทั้งๆที่เรานั้นเจอเธอแค่วันเดียวเอง ลุงศรีก็ตอบสวนทันทีว่าข้าเชื่อพระคำแกบอกแล้วว่าเธอนั้นจะเป็นที่พึ่งของพวกเราแล้วตอนนี้พวกเราก็ต้องพึ่งเธอด้วยทำไมเอ็งอยากจะนอนในป่าหรือ แล้วแต่ใจเอ็งแต่พวกข้านั้นจะนอนในบ้านสบายๆอย่างน้อยก็จะได้วางแผนเพื่อออกเดินทางในรุ่งสาง มติเสียงก็เป็นเอกฉันท์เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะเว้ยลุงศรีกล่าวทางสอนที่ได้ยินพบกล่าวออกมาเธอรู้สึกไม่พอใจนักจึงพูดกับชายหนุ่มไปว่า นายจะบ้าหรือไง ให้ฉันนี่สิควรจะคิดหนักให้ผู้ชายเข้าบ้านแต่เห็นว่าหลวงพ่อแกบอกว่าไว้ใจได้อีกทั้งฉันก็ไม่อยากไปนอนโรงแรมม่านรูดอะไรนั้นด้วยฉันร่วมหัวจมท้ายไปกับพวกนายแล้วยังจะไม่ไว้ใจกันอีกนายไปนอนโรงแรมม่านรูดคนเดียวเลยก็ได้หากไม่พอใจ สอนกล่าวทำให้หมูลุงศรีลุงคมเอออห่อหมกตามเธอพบหันมองหน้าทุกคนพร้อมกับพูดว่าอ้าวเฮ้ย ไงกลายเป็นเข้าข้างเธอกันหมดเล่า บทสนทนาเกิดขึ้นไปพักใหญ่ในขณะเดินทางโดยระหว่างทางสอนก็บอกตำแหน่งบ้านของตนไปด้วยดูเหมือนว่าบ้านของสอนจะอยู่ชานเมืองออกไปเกือบจะถึงอีกจังหวัดหนึ่งหนทางเข้าไปข้างในก็เป็นถนนเล็กๆที่พอให้รถยนต์สวนทางกันไปมาได้สองข้างทางเป็นบ้านคนที่ไม่ได้ใหญ่โตดูมีแค่ฐานะธรรมดามีตลาดและมีร้านชำปะปายลึกเข้าไปข้างในก็เป็นถนนดินแดงสอนบอกให้หมูนั้นเลี้ยวเข้าไปซึ่งหมูก็ทำตามอย่างว่าแม้มันจะดูลึกลับซับซ้อนแต่มันก็ไม่ได้ห่างไกลจากตัวบ้านของผู้คนเท่าไหร่นักทั้งหมดมาถึงบ้านสองชั้นสร้างเรียบง่ายเหมือนกับโครงการทั่วๆไป รายล้อมไปด้วยพืชผลราวกับว่าที่นี่เป็นสวนมีไม้ต่อกั้นทำเป็นรั้วล้อมพื้นที่กว่าสามไร่นี้ทั้งหมดชะโงกหน้ามองบ้านและดูมันจะไม่ได้บำรุงทาสีจึงทำให้บ้านสีขาวขุ่นหมองพบชายคู่กัดสอนก็พูดขึ้นมาว่าจะมีผีโผล่มาไหมเนี่ยสอนตอบสนทันทีว่าก็ไม่แน่เหมือนกันหากกวนประสาทเจ้าของบ้านมากๆอาจจะโดนเจ้าที่หักคอก็เป็นได้ หญิงสาวกล่าวก่อนจะเปิดประตูลงจากรถซึ่งทุกคนก็ลงจากรถเดินตามหญิงสาวนำว่าสอนไป พบที่เดินตามหลังบ่นพึมพำราวกับเขานั้นเป็นหญิงสาวเสียเองเมื่อสอนไขกุญแจเปิดประตูบ้านเข้าไปหญิงสาวก็บอกให้ทุกคนนั้นทำตัวตามสบายแต่ขอให้อยู่แต่บริเวณบ้านชั้นล่างเท่านั้นข้างบนมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่ละคนได้ยินก็รับปากภายในตัวบ้านตกแต่งอย่างเรียบง่ายไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือหรูหราของใช้จำเป็นมีครบทุกอย่างทีวีตู้เย็นโซฟาหรือแม้แต่กระทั่งแอร์ก็ตามสอนเดินตรงไปยังตู้เย็นเพื่อจะดูข้าวของปรากฏมีของกินอยู่เต็มตู้ป้าแม่บ้านที่สอนจ้างแกยังคงทำงานได้อย่างดีบ้านช่องสะอาดเรียบร้อยหญิงสาวจึงเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อจะทำกิจส่วนตัวส่วนชายทั้งสี่วางสัมภาระก็พากันไปอาบน้ำอาบท่าลุงศรีเรียกให้ทุกคนนั้นมานั่งล้อมวงเพื่อจะบอกแผนการโดยมีดังนี้ พรุ่งนี้จะไปซื้อเสื้อผ้าใช้เดินทางทุกคนต้องปลอมตัวให้ต่างจากเดิมมากที่สุดสถานที่ที่ต้องไปคือทะเลผีโดยเราจะไปขึ้นเรือกันที่จังหวัดนี้ตรงนั้นจะมีหมู่บ้านชาวเลที่ออกหาปลาไม่เกี่ยวข้องกับใครพวกเขาอาศัยกันแบบวิถีชาวบ้านซึ่งข้าคาดว่าน่าจะปลอดภัย รอดพ้นจากสายตาพวกสยามเทรดดิ้งได้ เอาเป็นว่าคืนนี้เราพักผ่อนกันก่อน นอนหลับให้เต็มที่ สิ้นคำทุกคนก็แยกย้ายออกไปทำกิจส่วนตัวทว่าพบก็ยังคงถามกับลุงศรีเรื่องที่จะพาเธอไปด้วย ลุงศรีจึงพูดขึ้นมาว่า ข้าไม่เถียงกับเอ็งในเรื่องนี้อีก เชื่อคำของพระคำสิวะ พอพอพอข้าจะดูทีวี สิ้นคำลุงศรีไม่ได้สนใจพบอีก เขาเปิดทีวีดู โดยรอคนอื่นใช้ห้องน้ำให้เสร็จ ทันทีที่ทีวีขนาดไม่ใหญ่มากนักเปิดขึ้น ช่องที่ข่าวไว้อยู่คือช่องดังที่กำลังฉายข่าวด่วน เสียงผู้ประกาศบรรยายข่าวเสียงดังฟังชัดว่า มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นในร้านทอง ชายชราชาวจีน พนักงานสาว และลูกชายเชื้อสายจีน รวมเป็นสามศพ สิ่งที่น่าแปลกคือไม่มีรอยงัดแงะ หรือปล้นทองจากร้านไปเลย ซึ่งเป็นคดีสะเทือนขวัญและน่าแปลก ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นปมขัดแย้งบางอย่าง โดยยังไม่สรุปในขณะนี้ เมื่อพบกับลุงศรีได้ยินและเห็น พวกเขาพูดออกมาพร้อมกันว่า เฮ้ย นั่นมันร้านทองที่พวกเราเอาทองไปขายไม่ใช่หรือ เสียงของทั้งสองดังลั่น จนทุกคนต้องรีบวิ่งมารวมตัวกันที่ชายทั้งสอง ดูข่าวในทีวีไปพร้อมๆกัน สอนที่อยู่ในการตกใจ เธอก็พูดขึ้นมาว่า ต้องเป็นฝีมือของพวกสยามเทรดดิ้งแน่ๆ บอกแล้วทองนั่นมันอาถรรพ์ เอาล่ะครับ ดูเหมือนว่าสอนหญิงสาวนั้นเธอจะร่วมเดินทางไปกับพบเป็นที่แน่นอน สยามเทรดดิ้งพวกเขาต้องการอะไรจากพวกลุงศรีกันแน่ การผจญภัยจะเป็นอย่างไรต่อ โปรดติดตามในตอนหน้า ผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบ หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ